รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่เจ๋ง ทำไมเราได้กินแต่ของแบบนี้อ่ะของดีๆแบบเสียทำไมเราไม่ได้กินอ่ะ
เราเป็นลูกน้องนะ จะไปกินเสมอเสียเขามันไม่ได้
แต่กินปลาเค็มทุกมื้อมันไม่ไหวมั้งไปหาลูกพี่อยู่ดีกว่ามั้ง
จอร์จบ่นอะไร
เสีย
เฮ้ย
เกินไปหน่อยเปล่าให้กินปลาเค็มทุกมื้อเลยอ่ะน่าจะเค็มอยู่แล้วอ่ะเปลี่ยนเมนูหน่อยดีกว่าไหม
เสี่ยบอกจอร์จแล้วไงว่าช่วงนี้ต้องประหยัดหน่อยเพราะเสี่ยจะใช้เงินลงเล่นการเมือง
เหรอไอ้ขี้งก
เสี่ยหมดความอดทนกับจอร์จแล้ว กินก็กินไม่กินก็ไม่ต้องกิน
งั้นกิน
ไก่เสียนั้นน่ะ ไก่เสีย ไม่ต้องมาไก่กวัก เดี๋ยวนะเอาไก่เสียมานะ
รู้สึกแล้วอ่ะ
ยังไม่อิ่มเสียยังไม่กินได้สองคำเอง เอาไก่เสียมา อย่านะ นั่นมันไก่เสีย
แต่มันอยู่ในปากเก่งแล้วครับ
ไอ้เจ๋ง
ทำไม
เอาไก่เสียมาเอาไก่เสียมาเอาไก่เสียมา
สวัสดีค่ะเสี่ยโชคอยู่ไหมคะ
รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 26 27 และครั้งล่าสุดครั้งที่ 29 สาขาละครส่งเสริมเยาวชนดีเด่น
ชีวิตยุคทันสมัย
ปวดแขนแล้วครับ
เจริญพรโยมนวล ทำไมเอาเครื่องสังฆทานมาซะเยอะแยะเลยล่ะ
ก็อยากได้บุญนะเจ้าค่ะทำเยอะก็ได้เยอะเห็นคนเขาบอกว่าถ้าทำบุญเยอะจะได้ขึ้นสวรรค์นะเจ้าค่ะ
โยมการทำบุญสังฆทานเนี่ยเราควรทำแต่พอดีอย่าให้มันเกินกำลังของเรา
ถ้าไม่ทำเยอะจะได้ขึ้นสวรรค์เหรอเจ้าคะ
ทำไมโยมถึงอยากขึ้นสวรรค์ล่ะ
ก็ชาตินี้มันลำบากเหลือเกินอีฉันก็อยากจะมีเงินมีทองใช้ในชาติหน้านะเจ้าค่ะ
หลวงตาเคยบอกแล้วนะครับว่าการทำสังฆทานต้องทำแบบไหน
เจ้าค่ะเณรเครื่องสังฆทานควรแยกของกินและของใช้แยกสิ่งของอันตรายจากของกินเจ้าค่ะ ไม่ควรถวายหลังเพลการถวายต้องไม่เจาะจงและก็ให้คำนึงถึงปัญหาสุขภาพของพระสงฆ์ด้วยเจ้าค่ะ ไม่เห็นมีข้อไหนที่ห้ามทำสังฆทานเยอะๆนะเจ้าค่ะเณร
จริงด้วยครับหลวงตา
เจริญพรนะโยม การทำบุญสังฆทานเราควรจะทำตามกำลังที่เรามีไม่งั้นโยมจะลำบากนะ
โอ้ยมันไม่ลำบากไปกว่านี้แล้วละเจ้าค่ะ งั้นดิฉันกราบลาก่อนนะเจ้าค่ะดิฉันต้องไปทำงานต่ออ้อ วันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาดิฉันจะทำกับข้าวมาเลี้ยงที่วัดนะเจ้าค่ะเอาแกงสัก10 หม้อนะเจ้าค่ะอย่างนั้นดิฉันลาก่อนนะเจ้าค่ะ
โยมนวลเดี๋ยว ยอดอาคม หลวงตามีเรื่องให้ช่วย
นี่เขาเรียกว่าน้ำยางมหัศจรรย์ บ้านเลอะมีไหมพื้นสกปรกเอาน้ำยาหยอดไป1 หยดแล้วผสมกับน้ำถูไปถูไปที่พื้นบ้านพื้นบ้านจะสะอาดปราศจากความสกปรกเงาวับนี่ดูจะลองให้ดูเลยนี่ เสร็จเรียบร้อยปั๊บ
เสีย ทำอะไรเนี่ยฮะทำอะไรเนี่ย
เสื้อสกปรกไหมเสื้อสกปรกไหม
พริกน้ำปลาเปิดอยู่พริกน้ำปลาเปิดเสื้อ
ก็แสดงว่าเสื้อนั้นสกปรก
ใช่เอง
อ่ะถ้าสกปรกไม่ยากเราเปิดฝาน้ำยาแล้วหยอด ลงไปประมาณ 3-4 หยด เทลงไปเทเคลือบลงไปแล้วเอาน้ำราดไปอีกทีเสื้อของเขาจะสะอาดหมดจด
เละกว่าเดิม
ยังไม่หมดเท่านั้นคิดว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว
แต่ยังไม่หมดครับ
อะไรเนี่ย
มีไหมท่านใดที่เป็นแผลเปื่อยแผลเป็นหนองหรือว่าเป็นฮ่องกงฟู้ดใช้น้ำยานี้ราดไปที่แผล2 วันหายขาด
เฮ้ยยาบ้าอะไรถูพื้นได้รักษาฮ่องกงฟุตได้
เขาเรียกว่าน้ำยามหัศจรรย์เพียงขวดละ 5,000 บาท
5,000 บาท
บ้าแล้ว ยังไม่พอ
ยังไงอ่ะ
เพราะตอนนี้เสียได้เป็นเครือข่ายของเขาแล้ว
เครือข่าย
เครือข่าย
ถ้าแกสองคนช่วยเสียขาย แกจะได้ส่วนแบ่งอย่างงามแล้วเสีย ก็จะได้ส่วนแบ่งเพิ่มด้วย เขาเรียกว่าเครือข่ายธุรกิจขายตรง
เครือข่าย
ขายตรง
อะไรเนี่ยแม่ เมื่อเช้าแม่เพิ่งไปทำบุญแล้วนี่แม่เตรียมอะไรอีกเนี่ย
โอ้ยก็แม่อีกวันก็เป็นวันอาสาฬหบูชาและอีกวันก็วันเข้าพรรษามันเป็นวันพระใหญ่นะแม่ก็อยากจะทำอาหารไปเลี้ยงที่งาน
โอ้แม่เผาๆบ้างเถอะทำบุญน่ะ
เฮ้ยแกพูดอย่างนี้ได้ยังไงระวังตกนรกนะ
แม่นี่บ้านเราก็กำลังแย่ๆอยู่นะแม่นะ
โอ้ยก็เพราะว่ามันแย่ๆไงเล่าเกิดชาติหน้าเราจะได้รวยๆมีเงินมีทองใช้เหมือนคนอื่นเขาบ้าง
อาคม ตานี่มองขาดจริงๆนะ ใช่ รู้ด้วยว่ายายนวลเนี่ย ลำบาก
หลวงตามหาชน
แต่ถ้าป้าซื้อน้ำยามหัศจรรย์ของฉันทันที3 ขวด
ชีวิตป้าเนี่ยก็จะดีขึ้นเลย
ป้าจำตาแมนได้ไหม
ตาแมนที่เพิ่งตายไปอะนะ
เออนั่นแหละครับ ตาแมนข้างๆหมู่บ้านแล้วอะ
ที่ข้างหมู่บ้านเรามีคนชื่อตาแมนด้วยเหรอ
ตาแมนลูกยายหมอนไง
แล้วลูกยายหมอนมีคนชื่อตาแมนด้วยเหรอ
จอร์จ เอ็งพาป้าไปรู้จักตาแมนดิ
มานี่มาเดี๋ยวพามารู้จักตาแมนมานี่
ไป
ตาแมนตาแมนตาแมนไหนวะ
เอาแค่เจอพอเอาแค่เจอพอ
ตาแมนไหนไหนวะ
มานี่ก่อน
โอ้ยโอ้ยรู้แล้วโอ้ย โอ้ยรู้แล้วตาแมน
เป็นไงป้าเจอตาแมนไหม
เจอ
เจอเต็มตาไหม
รู้แล้วตาแมนเต็มเด้โอ
จบเนาะจบเนาะจ้บไหม
ยเต็ม
เอ้ย
โอ้ย
จอร์จพอลูก ป้า ไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องสนใจเดี๋ยวอ่านคู่มือเอาแต่ถ้าป้าซื้อฉันตอนนี้ถือว่าป้าเนี่ยเป็นสมาชิกฉันแล้ว แล้วถ้าป้าไปหาสมาชิกได้เพิ่มแล้วก็โอ้โห ส่วนแบ่งบาน ยิ่งเยอะเท่าไหร่ ยิ่งได้กำไรเยอะเท่านั้น ป้าเห็นสร้อยเส้นนี้ฉันไหม สร้อยเส้นนี้ฉันได้จากการขายน้ำยามหัศจรรย์
โม้ไปหรือเปล่าวะ
อ้าว ไอ้ยอด
ขายน้ำยาแกงเขียวหวานมีไหม
แก ไม่ใช่น้ำยาขนมจีนไอเวน นี่ไอ้ยอด <laughs> ว่าแต่ว่า เองสนใจทำธุรกิจข้าไหม
สนใจอาคม ฟังมันก่อนไหมธุรกิจอะไรอะ
ไม่รู้สนใจไปแล้ว
อะไรธุรกิจอะไร
อ้าวนี่
ขายสร้อยเหรอวะ
ไม่ใช่ดิ นี่เว้ย
ช่วงนี้เครือข่ายธุรกิจขายตรงกำลังเข้ามาในหมู่บ้านนะครับหลวงตา
จริงๆแล้วมันก็ไม่ผิดหรอกเรื่องนี้ ถ้าของที่ขายเป็นของดีมีคุณภาพ และผู้ขายยึดหลักค่านิยม12ประการ
จริงครับหลวงตา เอาแค่มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ รู้จักดำรงตนอยู่ โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
และมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ ตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมเองเขาก็กำลังส่งเสริมให้ประชาชนนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้สังคมเกิดความสงบสุข
ครับหลวงตา
โอ้ยยอดนี่ถูจนมือเปื่อยแล้วยังไม่เห็นออกเลยนะเนี่ย
ยอด อาคม เรื่องงานที่ใช้ไปทำว่าไงบ้าง
อ๋อเรียบร้อยครับหลวงตาครับ สรุปแล้วนะครับ บ้านยายนวล ลำบากสุดๆเลยครับ ใช่ครับหลวงตา ผมเห็นมากับตาครับ จนมาก
พี่ยอดน้าคม
ฮะ
ซื้ออะไรมาครับเนี่ย
อ๋อพอดียอดไปเจอไอ้เจ๋งกับไอ้จอร์ดนะครับมันขายอยู่ครับ นี่ไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับแค่สมัครสมาชิกก็มีสิทธิ์รับเงินปันผลแล้วครับผม ชีวิตเราอยู่แบบสบายแค่เดินหาเครือข่ายคุณก็อยู่ได้ นี่ สนใจไหมนนเนนฮ่านี่
อ่าฮะ
คุยซะเลย ไม่ใช่น้ำยาธรรมดานะเขาเรียกน้ำยามหัศจรรย์
ครับ สุดยอดจริงๆครับ
ถูพื้นก็ออก
ครับ
ซักผ้าก็ขาว
สะอาด
เป็นตาแดงหยอดตาก็หาย
ขาววับเลยครับ
พอแล้วพอแล้ว ยอดอาคม มีที่ไหนน้ำยาแบบนั้นนะฮะ
กันนี่
โตขนาดนี้ยังถูกเขาหลอกอีก
เอา
ไปเลยไปเอาไปคืนเขาซะ
แต่
รีบไปเลย
มันบอกว่าเปิดปากแผลให้กว้างแล้วเอาทิน
ไปคืนก่อน
เฮ้ยอาคม
เสือ
หืม
ฉันมีเรื่องจะให้แกช่วยสืบหน่อยอ่ะ คือตอนนี้ มันมีเครือข่ายธุรกิจขายตรงกำลังเข้ามาในหมู่บ้านของเรา
อืม
นำทีมโดยเสี่ยโชคไอ้เจ๋งแล้วก็ไอ้จอร์ด ฉันอยากจะให้แกเนี่ยไปหาแหล่งต้นตอของพวกมันมาหน่อย แต่แกต้องรีบหน่อยนะ เพราะฉันไม่อยากให้ชาวบ้านเนี่ยตกเป็นเหยื่อมันมากกว่านี้
อืม
เสือ
เออ
นี่แกฟังอยู่ป่ะเนี่ย
ฟังอยู่ฉันก็ซักผ้าอยู่ไม่เห็นเหรอเนี่ย
โอ้โหเสือ นี่แกก็ซื้อของของมันด้วยเหรอ
เขาเรียกว่าทำธุรกิจไอ้นนท์นี่แกจะให้ฉันเป็นสายให้แกตลอดชีวิตไม่ต้องทำมาหากินอื่นเลยไงฮะ เออ น้ำยานี่ก็ไม่เหมือนที่โฆษณาไว้เลยมันซักไม่ออกวะเฮ้ย
เสือ นี่แกเป็นสายตำรวจนะดันมาโดนซะเอง
นี่มันอะไรเนี่ย
ส่วนแบ่งของเสี่ยยังไงล่ะคะ เงินปันผล
เงินปันผล ได้มากขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ฉันบอกเสี่ยแล้วยังไงล่ะคะ ว่าได้จริงๆ
ขอบคุณเธอด้วยนะที่หาธุรกิจให้เสียทำได้เงินเยอะขนาดนี้
<laughs> เท่านั้นยังไม่พอนะคะเสี่ย
พูดหมายความว่าไง
นี่คือสินค้าตัวใหม่ สรรพคุณดีกว่าตัวเก่าอีกนะคะเสี่ย
สรรพคุณดีกว่าตัวเก่าก็ดีแล้วไง
แต่มันแพงนะคะเสี่ย และที่สำคัญเนี่ยเสี่ยต้องซื้อยกลัง
ตังเท่าไหร่
500,000 บาทเท่านั้นเลยค่ะ
500,000 บาท
แต่นั่นก็หมายความว่า เสี่ยเนี่ยจะได้ผลกำไรมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะคะ
เจ๋ง จอด
ครับ
เอารถออกเดี๋ยวเสี่ยจะไปตลาดภู
เดี๋ยว ซื้อหมูสะเต๊ะในตลาดภูมาทำไมเสี่ย
ไปเบิกเงินที่ธนาคารไง
ฉันจะไปแล้วนะแม่
ไปทำงานเหรอ
จะไปอยู่ที่อื่น
ฮะ ไหนแกว่าอะไรนะ
ฉันไม่อยู่กับแม่แล้ววันๆน่ะเอาแต่ทำบุญหวังผลชาติหน้า
เฮ้ยไอ้ลูกบาปแม่ทำบุญมันผิดตรงไหนวะอยากไปไปเลยเชิญไปไม่ต้องกลับมาไปไป
เจริญพรโยม ใจเย็นๆไม่ผิดหรอกนะ การทำบุญนะไม่ผิดถ้าโยมทำพอประมาณ พระท่านฉันไม่มากหรอก
ก็อีฉันอยากทำบุญเยอะๆเพื่อชาติหน้าจะได้สบายนะเจ้าค่ะ
โยม พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พวกเราอยู่กับปัจจุบัน แทนที่โยมจะหวังชาติหน้า เรามาทำชาตินี้ให้ดีที่สุดกันก่อนดีไหม โดยการที่โยมสนใจคนรอบข้าง ให้เขาอยู่ดีกินดี ดูแลให้เขามีความสุข แล้วชาตินี้โยมก็จะอยู่อย่างเป็นสุขนะโยมนะ
เป็นไงบ้างจ๊ะน้องเหมียวของพี่
โอ้มากันครบเลย
สวัสดีนะจ๊ะน้องเหมียว
พี่ไอ้ธุรกิจ ขายน้ำยาอะไรของพี่น่ะมันทำให้พี่รวยกันขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะ
ก็ใช่ดิจ๊ะน้องเหมียวนี่น้องเหมียวสนใจอยากจะมาหุ้นทำธุรกิจกับพวกพี่สองคนไหมล่ะจ๊ะ
ใครเชื่อแกกับบ้าเหรอเว้ย
ลูกค้าไอ้ยอดลูกค้าพี่เอง
ฉันไม่ทำเลยเว้ย ไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้ของที่แกให้มาขายเนี่ยมันไม่มีคุณภาพเลย
นี่มันน้ำยามหัศจรรย์ไม่ใช่เหรอ
มหัศจรรย์บ้าอะไรยีหวี นี่ อันนี้คือน้ำยาธรรมดาเท่านั้นเอง มันเอามาหลอกขายเราดิแล้วก็สร้างเป็นเครือข่าย เพื่อจะหลอกเงินหลอกทองพวกเรานี่แหละของมันไม่มีคุณภาพหรอก
ฉันจะบอกให้นะไอ้ธุรกิจแบบนี้นะ ถ้ามันจะรวยอ่ะมันจะรวยคนที่ทำแรกๆเท่านั้นแหละเว้ย
แต่ว่าคนใช้อย่างเราเครือข่ายแบบเราอ่ะ จนอย่างเดียวครับใช่
เอาไงดีอะพี่เจ๋ง
เฮ้ย ชมพู่อารยา
ฮะไหนอะ ไหนอะ
ไปเร็วเร็วเอาตัวรอดเร็วเร็วเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
เสีย เสีย แย่แล้วเสีย
ก็แย่สิไม่แย่ได้ไงไม่รับสายเลยเนี่ย
เอ้า แล้วเสียโทรหาใครล่ะครับ
จะโทรหาใครโทรหาคนที่เอาของมาขายเสียไง
เสียครับ เรากำลังถูกหลอกครับเสีย
อะไรนะ
อยากจะบอกว่าน้ำยานี่นะไม่ใช่น้ำยามหัศจรรย์ มันเป็นแค่น้ำยาล้างจานธรรมดาทั่วไปครับเสีย
เฮ้ย แล้วของรถใหม่ที่เสียสั่งล่ะเสียลงเงินไปไม่รู้กี่แสนนะเนี่ย
ว่าไงนะไอ้เสีย ฮะ ไอ้ แค่นี้ก่อน
เป็นไงจ๊อด
เสีย
โอ้ย
ไอ้เสียลูกน้องผมอ่ะมันโทรมาบอกว่า เจ๊นั่นน่ะมันกำลังจะหนี
เดี๋ยวก่อนแอนจะไปไหนจ๊ะ
อ้าวแหม เสียแอนกำลังจะไปหาเสียที่บ้านพอดีเลย
จะไปหาเสียที่บ้านบ้านเสียก็อยู่ไม่ไกล ขับมอเตอร์ไซค์ไปทำไมเหรอจ๊ะ
คืออ๋อ แอนจะไปเอาสินค้าล็อตใหม่นะจ๊ะเสีย
บ้า สินค้าล็อตใหม่ ล็อตใหม่ยังไม่ต้องพูดถึงหรอกเอาเงินล็อตเก่าเสียคืนมาก่อนได้ไหม
แหมเสียจะคืนทำไมล่ะจ้าเราทำธุรกิจร่วมกันเนาะ
ธุรกิจบ้าบออะไรฮะแอน ธุรกิจหลอกลวงชัดๆเลย นี่มันน้ำยาล้างจานธรรมดาธรรมดา หลอกขายเสียต้องหลายพัน
หยุดนะ ผมขอจับคุณข้อหาฉ้อโกงประชาชน
เรียบร้อย
เยี่ยมมาไวกระชับ
เฮ้ยมันหนีไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
ลุกเลยครับ
ลุกขึ้นมา สมน้ำหน้า ติดคุกหัวโตแน่
เอาเงินเสียคืนมาเลย
คืนอะไรล่ะเสีย ป่านนี้นะเงินเสียไปถึงไหนต่อไหนแล้ว
เครือข่ายเนี้ยมันมีการโอนเงินไปประเทศเพื่อนบ้านครับเสีย
อ้าวแล้วเงินเสียล่ะ
ผมว่าเสียเนี่ยทำใจเถอะครับ
โอ้ยเสีย ดูดิ
เจริญพรโยม วันอาสาฬหบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำ เดือน8และวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก โดยการแสดงประถมเทศนา โปรดพระปัญจวัคคีย์ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน จนพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรม และขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา จึงถือว่า วันนี้เป็นวันที่มีพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ เกิดขึ้นครบองค์พระรัตนตรัย เข้าใจกันนะโยมนะ เจริญพร ส่วนวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาแปลว่าพักฝน เป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่ง ระหว่างฤดูฝน ตลอดระยะเวลาฤดูฝน หรือเป็นระยะเวลา3 เดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น ถือเป็นโอกาสอันดีของพุทธศาสนิกชน ที่จะบำเพ็ญกุศลแก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาและตั้งใจปฏิบัติธรรม เพื่อละเว้นสิ่งที่ไม่ดีและประกอบแต่คุณความดี เจริญพรเข้าใจกันนะโยมนะ อ้าวโยมนวล มาแล้วเหรอ เจริญพร
อ้าวยายนวลไหนว่าจะทำอาหารมาเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านไง
โอ้ยไม่แล้วล่ะจ้ะ หลวงตาท่านเตือนสติไว้อย่าทำบุญเกินตัวและอย่าทำบุญเพื่อชาติหน้าสุขสบายทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
เก่งจังเลยครับหลวงตาเทศครั้งเดียวจำได้แล้ว
นั่นน่ะสิ
ดีกว่าพี่ยอดกับน้าอาคมหลวงตาเทศตั้งหลายครั้งยังจำไม่ได้เลยครับ
โอ้โหว่า แน่น หลังวัดสักฝุ่นไหม เน่ในยอด
เจริญพรนะโยมนวล ต่อไปนี้ก็ตั้งใจทำมาหากินให้ดีนะ
เจ้าค่ะหลวงตา
ขอให้เจริญเจริญ
เอาเงินของคืนมา เอาเงินของคืนมา เอามาเลย คืนมาเลย เฮ้ย เอาเงินของคืนมา เอาเงินของคืนมา เอามาเลย
โยมใจเย็นๆมีเรื่องอะไรกัน มีเรื่องอะไรกันฮะมีเรื่องอะไรกัน
กราบนมัสการครับหลวงตา
ก็เสียโชคครับ ลองเอาของมาขายพวกเราครับหลวงตา ใช่แล้ว
เดี๋ยว หลวงตาทราบเรื่องนี้แล้ว จะโทษเสียโชคคนเดียวก็ไม่ถูกเพราะเสียโชคเองก็ตกเป็นเหยื่อด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
ต้องโทษพวกเราที่ซื้อของไม่ดูให้ดีเสียก่อน
ใช่ใช่
ซื้อของเพราะหวังส่วนแบ่งจริงไหมฮะ
จริงครับหลวงตา
เอาละครับทุกคน มีใครเสียหายบ้าง ก็ให้ไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักนะครับ เดี๋ยวทางตำรวจเนี่ยจะจัดการครับ
ถูกหลอกไม่เว้นแต่ละวัน นนท์ ต่อไปนี้เราต้องทำให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนคุณธรรม เหมือนกับที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเขากำลังรณรงค์ส่งเสริมอยู่ในขณะนี้
หลวงตาครับ ชุมชนคุณธรรมมันคืออะไร
ก็ชุมชนที่คนในชุมชนใช้สติ ความมีเหตุผล ความพอประมาณในการดำเนินชีวิตตามหลักธรรมตามคำสอนทางพระพุทธศาสนา เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงและวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงามของไทยเรายังไงล่ะเสีย
สาธุ ชื่นใจจริงนะพวกเราเนี่ยโดนเหมือนกัน โดนกันทั่วหน้า
ไปฉันไม่ขายให้หรอก
จะไปไล่เขาทำไม เขาก็เป็นคนเหมือนเรานะโยมนะ
ถ้าหลวงตาไม่กลัวหลวงตาก็เอาไปอยู่วัดด้วยสิครับ
ชาวบ้านกำลังมาที่วัดกันครับ
ดังๆหลวงตาต้องให้ลุงคนนั้นออกจากหมู่บ้านเราไปนะครับ